สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่างต่ายนะครับ จากร้าน Smile IT Service ครับ วันนี้มารีวิวงานเปลี่ยนจอในนะครับ ตัวนี้เป็น MacBook นะครับ A1706 ครับตัวนี้ ก็อันนี้เครื่องมาในอาการจอแตกนะครับผม ก็ทำการเปลี่ยนจอใหม่ครับ เป็นการเปลี่ยนแบบจอใน อันนี้จะเป็นจอเก่าลูกค้านะครับที่ มันแตกมานะครับ ก็อันนี้หลังจากที่ทำการเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยก็เดี๋ยวมาเปิด test ดูนิดนึง ในเรื่องของการปรับแสงหน้าจอนะครับ ปรับขึ้นลงได้ปกติ โอเค แล้วก็เราจะมา test ในเรื่องของตัวหน้ากล้องหน้านะครับผม โอเคครับ กล้องหน้าเปิดติดใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็เรียบร้อยครับ ตัวนี้พร้อมส่งเครื่องคืนเจ้าของนะครับ ก็ถ้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ เปลี่ยนจอนะครับ MacBook ทุกรุ่นเลย สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ Smile IT Service ได้ทุกสาขาเลยนะครับ ยินดีให้บริการครับ ก็สำหรับวันนี้ช่างต่ายครับ ก็ขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ